สวัสดีครับ พี่น้องครับอุ้ยมื้อนี้บรรยากาศ ฝนตกเช้าใหม่นะครับ เป็นเวลา 17:11 น.นะครับอย่าลืมนะครับพี่น้องช่องนครวงศาเสกมื้อนี้เฮ็ดกับข้าวกับน้ำโดยพ่อครัวคือเก่า
คนเก่าคนเดิม
พ่อใหญ่เสิร์ชศักดิ์สวรรค์มื้อนี้เจ้าเฮ็ดอีหยังสู้กินมื้อนี้
ว่าจะ ไก่บดให้ไก่ยัง ก็บดไก่ก่อน
ไก่บดล่ะพดแซ่ดนไหมแซ่ดนไหมมันเลยแข็งนะ วันนี้เฮ็ดแนวใดนี่
ต้มน้ำบอกว่า
ต้มน้ำบอกติ ห้อยถุงยางล่างไว้เลย ถุงหลังถุงยางไม่ล่างไว้ไหม โอ้ยง่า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 ยทั้งน้ำมาใส่นี่ไว้นี่
น้ำใส่ถังกันนะถังผิดเลยเนาะ
เออทั้ง
แล้วพ่อโอนผิดเนาะ
ฝนกระตกเด้อเดี๋ยวนี้
ต้มมันนี่ละไป
ต้มมันนี่ไว้บ่
ต้มกินได้เลย
พอยี่ซุ่มเบิ่งน้ำให้นี่เด้อ
จ้าจ้า
สิไปยังเก็บตะไคร้บ่
หาเครื่อง
หาเคียงมาปรุง แกงไก่ใส่หน่อไม้สมครับพี่น้องหน่อไม้สมอยู่ในคุ นะครับหน่อไม้สมอยู่ในคุ
ปิดน้ำมัน เนี่ยลืมมีด
เพราะมันบ่ได้ใส่ดอกหักเอา
หักเอาเพียงหักคือว่าน้ำมันดับด้วย เอาว่าเป็นนี่ดับ
บ้าขอกระหักเนี่ยหักกุหักกุเอาไหม
แบบยานมาหักยานมัน พลาด
อุ้ยมันสิพลาดมาแต่ใส่อีก ครับบรรยากาศฝนตกครับพี่น้อง
มันก็ลองดู
นะครับบ้านสวน ตอนนี้กำลังสิไปหาตะไคร้เอามาเฮ็ด แกงหน่อไม้ส้ม ใส่ไก่ ไก่มันกัดแซ่ตู้โดนเนาะมันแข็งก็เลยต้องต้มน้ำมันออกตอนนี้กำลังต้มอยู่ครับ มาเอาตะไคร้ครับพี่น้องมาเอาตะไคร้
ตะไคร้ดับเลย
โอ้ย กินหมดเป็นกอเนาะตะไคร้เนาะ
โอ้คุ้มบูบเลย
พูดนี่ เอาพูดไหม เอาไปเอาพูดอีตัวว่าอีตัว
เอา
นี่อีตูอีตูก็อยู่ว่างหัน อีตูไทยอีตูลาวอีตูดีอีตูบ่ดีก็บ่จักละ
โอ้ตะไคร้ก็งามหลาย
ฝนตกดูเนาะ โอ้
นี่มันพอดีมันสิบ่มีหักเห็นบ่
ตัดจังซี่บ่ ข่อยหักเอาได้ส่วนมากข่อยบิดโป๊ะก็มาเลยเด้บ่มีหักขึ้นดิ
แล้วคันมันงามมันเต็มมันก็ได้อยู่
อีตูนำนี่
มันตาหายว่าที่มาหามันก็บ่เห็น แต่กินนู่นมันตาหายเลย
แม่นตาบ่เอาท่านพ่อติเว้าอยู่นี่
บ่ กอไผ่ก็หาแล้วหาอีกตอนที่คอรอแค่ไหนก็บ่เห็น
โอ้
ไปจุเหล้ายังบ่วะ
ไม่บอกหลายนึงดิ
เหล้ายังหอม
อันนี้ตัวไทยติ
ไข่ปลอมไข่กระเลือง
โอ้
กิน <laughs> กินมันออกก็มาที่ตู้บ้านเฮาไข่บ้านเฮา คานมันดีกว่า
ขายอยู่บ่ได้เอาเสียมาคนไหม ครับบ้านสวนครับพี่น้องปลูกไว้ทุกอย่างทุกแนวเบิ่งบักมี่บักขนุน โอ้ยเสียมบ่เอาเสียมมาโอ้ได้ละ รุ่นบักมีดตัดเอาเลยตัวนี้ ต้องเลยมาล้างมีดโอ้ ต้องเลยล้างมีดดิ
ล้างก่อนเนาะไป
มา
เครื่องครบ
เครื่องครบพี่น้อง เอาละครับหลังจากได้เครื่องมาเรียบร้อย ก็มาล้าง เตรียม แกงไก่ใส่หน่อไม้ส้มพี่น้องอาหารอีสานแบบบ้านๆเฮานี่ล่ะ
ยังกินนั่นน่ะ
ค่อยๆเป็นค่อยไปเด้อพี่น้องเอ้ยเบิ่งคลิปนี้ก็ ขอโทษขออภัยหลายที่มันยังซ้ำซากอยู่ นะครับมันบ่ทันได้อยู่หลังเวที นะครับ
ทันออกงาน
ทันได้ออกงาน นะครับ
ขอ
ตำเคียงบ่บัดนี้
Yes
อะไรยีด
เอาเผ็ดบ่
บ่พอดี นี่ว่าหน่อไม้ส้มในคุดองไว้นี่บ่ โอ้ หน่อไม้ส้มเลยนี่พี่น้อง นะครับ
ปลาแดกใส่บ่ปลาแดก
ปลาแดกบ่ใส่ครับบ่ทานปลาร้าครับ
นายหลาย
นายหลาย อารมณ์เสีย โอ้
ถ่ายคลิปก็บ่ดีใจเนาะ
กำลังตำเคียงครับพี่น้องเดี๋ยวนี้เพิ่นกำลัง ซอย ตะไคร้
คนไทยเนี่ยอารมณ์
คนไทยอารมณ์เสีย เอาแม่นติ
ตัวนี้ปลาแดกกวดบ่คือปลาแดกซื่อ
ปลาแดกคั่วนี่แหละ
อ๋อ
อารมณ์เสียนะ
บ่ก่อนสิไป
หมดไปอยู่ไส
ตำกระเทียมบ่
ใส่เครื่องนี่แหละ
ตามประเพณี
ผมก็เฮ็ดบ่ได้ดอกอ้ายผมก็เฮ็ดบ่ได้ผมก็เฮ็ดบ่ได้ดอก อ้ายล่ะเฮ็ดสู้น้อง
เออให้เราเฮ็ดละดีแล้ว
เออ ฝีมือ
เหี่ยวออกเบิดเหรอ ตำเคียงครับพี่น้องนี่ละเฮ็ดแนวกินข่อยคาดอย่างเดียวนี่มองนี่ล่ะ
กินคือกันนี่
ตำเคียงเนี่ย
คือแค่นี้เนาะ
เออ
อารมณ์เสียบ่
อารมณ์เสีย ไปโยสุริโย
โยสุริโยกันตา
สุริโยบันทา
ขับรถเป็นหนา
นั่นสิใส่กับบ่มี ครับกำลังซอย ข่า กะสิตำน้ำเคียงนี่บ่
บ่ ตำใส่
ฟ้าฮ้องบ่
เออ
เสียงฟ้าฮ้องเสียงสิบล้อบ่
เสียงฟ้าฮ้อง ของลูกแม่ในสนาม
ทั้งสมเด็จนี่ตกอย่างแฮง
ใส่จานตักออก บ่ถอดปลั๊กตินี่
บ่แล้ว ถอดหยัง
นี่
เททิ้งแล้วก็แล้ว
ฮึบ นาน กำลังใส่น้ำ ใส่เคียงบ่ บ่ถ่ายน้ำมันเดียวก่อน
บ่หยัง
บ่
บ่ปลา
เออ ปั่นปลา ปั่นปลา ครับ พ่อครัวประจำทีมนะครับ มาคุยตลกกันแล้วก็ตกแลงมาก็สิเฮ็ดแนวกินนะครับ มื้อแลงก็สิไปซ้อมหมอลำอีก
หมูมันไก่ขอเดียว
ฮะ
หมูเด้
แม่นติ
หมู เออ
ไก่ ไก่ ใส่หนูแซ่บคือหยังหน่อไม้
โอ้ย
ออมใส่
อ่ะ ใส่ข่าพี่น้อง
ออมใส่หนูเลย
อันนี้ห้องนะ เออ กระทะกับข่าตายครั้งหนึ่งก็ได้
<laughs> เจ้าสิบริจาคไงวะนี่
ข่าพี่แล้ว อยู่นำมาหลายปีแล้วกระทะอันแดงๆ น้อยๆ นี่ ล้างหน่อไม้ส้มบ่บัดนี้
Yes.
หน่อไม้ส้มเขาต้องล้างมันบ่
ล้าง
บ่ล้างบ่ได้บ่
มันนี่หึน
มันสิหึน
จะหึน
มันจะหึนหรือมันจะเค็ม
เอาละ อันนี้ละ หลายๆ มันสิกินบ่เดียว
เอาอีก ยังก่อ หลายๆ กินบ่เหลือ
ไปกินปีหน้านั่น
โอ้ย มันก็เป็นแนวใหม่เท่าไหร่บุ โอ้ย ถังสองถังนี่น้ำมันกินนี่ เป็นไง
เออ ต้มแล้ว
เออ กระสมแล้วเนาะ อันนี้เดี๋ยวมาซิมก่อนฮะนี่
มันจะ
บ่ล้างใส่ขูดนี่ จานหัวเด้ จานหัวว่ะ
นั่งต่อสาย
ปั้น มันน้อย น้อยบ่ หน่อไม้นั่น พอดี พอดี คิดให้ซุ่มจานดำมาเอานำพอดี อ้าว หม้อฮ้อนไปนี่
โอ้ ฟดแล้ว
โอ้ย ฟดแล้ว เอาไก่ลง โอ้ ครับ หลังจากหม้อฮ้อนแล้วเอาไก่ลงก่อนบ่ แล้วก็ตามด้วยหน่อไม้ส้มครับ หน่อไม้ที่เขาตัด ตัด ตัดแล้วเอามาดองไว้นะครับ แล้วมันก็ส้ม
โดนเติบไปมันก็เริ่มจะบูด มันก็ก่อนบูดต้องส้มซะก่อน
มันก่อนบูดมันส้มก่อน ที่ละพี่น้องเอ้ย คนเฮา คนอีสานบ้านเฮา เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินกะ แนวกินกะบ่มีหยังดอก นึ่งปลา ต้มปลา ต้มไก่ แกงไก่ใส่หน่อไม้ส้ม ป่นปลาถอกปลาทู
ปลาแดกบอง
ปลาแดกบองแน่ ตำบักหอกบักหุ่งนะครับ อยู่ต่างประเทศก็หากินยากเด้แนวหมู่นี่ คันบ่ไปหา
มันก็มีคือเฮากัน
มีหน่อไม้หลายแท้ต่างประเทศ
เก็บฮอดได้ฮอดเห็ด
มีฮอดเห็ดพะนะวะ
ฮะ เรื่องของแท้
ผงนัวตัวนี้ เสียบนำผงนัวเด้ อย่าใส่หลายๆ เด้ ผงนัวเด้ ใส่แล้ว
นิดนึง
เอียง น้ำตาล
สูตรเด็ด
น้ำตาลบ่
น้ำตาลน้ำตาล
โอ้น้ำตาล
เปิดเลย
ไม่ก็เปิดนั่นแหละ เออเห็นบ่
เสือตัวนี้บ่ได้ซักเด้นี่
เขาเจ้ามาเอาก็ว่ามันเกียเขาเจ้าเลยบ่กล้าเอา เขามาถามน้ำตาลอยู่ไสอยู่ในปุกเดี๋ยวมันคือเกียแต่ก็เกียก็วางเสือตัวตืม <laughs> ตัวตืมบ่เอา
ไปซ้ำดิ
ไปซ้ำ
มันสัวเองบ่ซิมเบิ่ง
มันก็
ทาจะเข้า
ถ่ายน้ำฮ้อนบ่
หามันสุกหมดทุกอย่างหมดแล้ว
โอ้ยังบ่ได้ไปเอาข้าวเจ้าอยู่เสื้อไหมรอบ่รอบ่
เอียง
รอบ่
รอบ่
เออ
โอ้ยรอ
ก็ว่ารอ
แต่ได้เมียอยู่ดอก
รอ
คันว่าบ่รอก็เมียนกันลงนี่ยากอีกเลย รอรอรอ
รอรอรอบ่
ตักตัก
บ่ได้ว่ารอเด้รอบ่
รอรอรอ
เหลืองให้มันน่ากินอ่ะ
ฮะ
เนี่ยใส่เอาหั่น
เอียง
พ่อปลา
บ่บ่บ่มีแนวใส่
ถุงเด้
บ่บ่มาอย่ามันเหี่ย
เอาถ่ามันฟดติบัดนี่
ปลามันเดือดมันสุกแล้ว
ไป
เพราะว่าไก่กับหน่อไม้ก็ทำกัน
เอาถ่าเจ้าหน่อยพี่น้องถ่ามันสุกเด้อถ่ามันฮ้อนครับพี่น้อง เอ้าพ่อใหญ่เสิร์ชเจ้าเฮ็ดหยังหั่น
เอาไก่เอาเย็น
โอ้ข้าวเย็น
เอาเย็นเย็นหรอก
หอยไก่เนาะ ครับข้าวเย็น เป็นข้าวเย็นที่หุงมาหน่อยๆแล้วมันเหลือกินครับพี่น้อง
เลยปั่นไก่กินบ้าง
ปั่นไก่กินน้ำเลี้ยงไก่เลี้ยงกาใส่ว่าเลี้ยงไก่เลี้ยงกาน้ำ
ที่แล้วคุณจะไปขี่ใส่ตอนนี้เฮียนหลายเปิดประตูได้ขี่ใส่แบบนั้น
เว่าปาดมันรู้เลี้ยงรู้เล่า
แล้วก็ห้ามมันหูแต่ว่าขี่ทั้งปูนที่เป็นอย่างขี่อยู่ดินเสื้อ
เอ้ามาใส่ดิ
มาหาแนวกิน
โอ้ยแกงไก่ใส่น้ำมันสมอยู่
นี่แกงผสม
ยังมาตักเอาเด้อ
เออ
บ่ได้แกงใส่หม้อตัว
บ่ใส่กระทะตัวนี้
เป็นตาแซ่บอยู่
เออยังมาตักเอาได้เขาได้น้ำไป
เขาให้เขาไปเอาอยู่กำลังสิเฮ็ดแนวกินเนี่ย
บ่โอ้อันนี้
เอานี่จะน้อยเด้อนี่
อันนี้อาจารย์ดำครับพี่น้อง
ครับผมครับครับ
อาจารย์ดำมือแซกประจำทีมงานศิลปินผู้ไทย
เฮ็ดแนวกินอยู่นำกันนี่ล่ะ
เออ
ให้พยัดกันตำตะไคร้ไปถ่ายเด้
เฮ็ดอีหยังพากันเฮ็ดอีหยังได้อีหยังมากิน
อ้อมหมกหุ่ง
อยู่ครัวพุ่นน่ะ
นี่อยู่นี่ล่ะ
เอาบ่หุ่งหัว
แม่น
อ้อมบักหุ่ง
แม่น
ใส่หยังอ้อมบักหุ่ง
ใส่ไก่กรอบ
ใส่กรอก
เออ
โอ้ย
แซ่บเลย
อุกเดียวบาน
แซ่บเลยเดี๋ยวเอานี่จังหน่อยก็นะ
เออแบ่งเอาแบ่งเอาเอาซุปเป็ดก้อนไปเด้อจะแบ่งเอาซุปเป็ดก้อนไป
แกงใส่แรงนี่ทางนี่แกงไก่ใส่บุกอันนี้บ่
ใส่ปลาแดกอยู่ไสเนี่ย
โอ้
บ่ปลาแดกกับปูนั่น
มันเป็นก้อน
นี่คือลายเท
ไม่ออนไลน์ละอันคือจะเอาหน่อยไว้
โอ้ยจะอ่อนทงน้อยไปบ่
บ่แล้วเอาถุงไลน์นี่แหละ
ไม่หาบ่หาว่าได้โถย
เอากระเมนตัวนี่ดิพวกเอาไม่ต้องมือ
ฮะ
เอาไม่ต้อง
ไปเอาไม่บ่
แม่น
อารมณ์เสีย
เบิ่งดูนี่หอดหอด
ฮะ
ปลาแดกบองนี่หอดบ่
ปลาเด็กบองอ่ะ
เบิ่งดู
บ่มีหวดเป้าเด้อนี่แม่
มันกระปุกว่ะ
เอาจะนะ ไปนะ ขึ้นไปนะ
โอ้ นี่เด้ปลาแดกบองไหม
เห็นบ่
นี่นี่
กระปุกน่ะ
เออ นี่
เออ นั่นน่ะ เห็น
อีหยังเป็นห่วงปลาแดกบองอยู่ฮะนี่ โอ้ย
บ่ทันกินจะเฝ้าตาย
โอ้ย
บ่ทันตายจะเฝ้ากิน
ถามหมอเจ้าหน่อยบ่นี่
แม่น
อ้าว หลังจากต้มหน่อไม้ ต้มคือต้มโดนแท้
มันเวลาหลาย
เวลาหลาย อุ้ย อายทวนๆ เอาเลยพี่น้อง หอมตัวแล้วเนาะ ถืกกินบ่พี่น้อง กินข้าวกล้องบ่ อุ้ย
ใส่ผักตู้สิดอก
เอาใส่ผักอีตู่บ่ ใส่เบิ่งซีมก่อนนะ <laughs> ว่ามักแต่บัดซีมนี่ล่ะ อุ้ย เบิ่งอายทวนๆ ในข้าวกล้องเลย อายมาทางข่อยเลย
โอ้โห
เป็นไง
เฮ้ย ลวกปากลวกล้น แซ่บแซ่บแซ่บ
เออ แซ่บแล้วเนาะ ปรุงอีกบ่บัดนี้
ใส่ตู้คือขั้นตอนสุดท้าย
ขั้นตอน อ๋อ ใส่อีตู่ครับพี่น้อง แกงไก่ใส่หน่อไม้ส้มครับ เป็นอาหารอีสานเบิดบ้านของเฮานะครับ ฝากเด้อ ผู้ใดได้เบิ่งคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ ฝากกดซับสไครบ์ให้นำแน่นะครับ พู้นนะ
เฮาได้กินเลยบ่นี่
พ่อใหญ่กุ้งไปใส่
กุ้งขึ้นไปทั้งเครื่องซะเนาะ
ก็สิบ่ท่าเราบ่
หาคนเฮาจังกินเนาะ
อยู่นำกันกินนำกันตัว พี่จะได้
ถ้าไฟดำลงมาเอา
เออ พี่น้องสิ โอ้ สิได้ถ่ายพี่น้องเบิ่งกินบ่นี่ สิค่ำก่อนนี่แหละ
ถามว่ายามใดบุ
สิมายามใดเนาะ ถ้าเพิ่นละ
หาก่อน หลายคนนำกัน
หลายๆ คนนำกัน
กัน เอาแค่ถอดปลั๊กเลย
แล้วแล้วมันบ่นี่
แล้ว
แกงไก่ใส่หน่อไม้ส้มครับพี่น้อง เรียบร้อย อาหารอีสาน ฮะ ไม่ยัง ใบอีเลิศ
อยู่ข้างกำแพง
เจ้าข้างกำแพง เจ้าย่างไกลมายัง ใบอีเลิศอยู่ข้างกำแพง
เออ ข้างกำแพงฝั่งนี้ล่ะ ฝั่งซ้ายมือนี่ล่ะ
ฮะ
มันสิยังมาสัมภาษณ์เป็นจังไดก่อน
สัมภาษณ์ไผสัมภาษณ์ข่อยอ่ะ
พลาดแล้ว พลาดแล้ว สัมภาษณ์
อาจารย์ลักษณ์มือคีย์บอร์ดครับพี่น้อง
โอ้ สวัสดีครับ สวัสดีครับ โอ้ย
ย่างมาเล่นนำ
ผมสูบยาจักหน่อย
ว่าซั่นมันสิถิ่มน้องไว้ <laughs> ปั๊มน้ำมัน <laughs> มาหับน้องใส่ขี่รถที่จากไม่เอา
โอ้ย ตายแล้ว
สวัสดีครับ อาจารย์
เป็นไปตัวเนาะ
ลืมซื้อดอก
เริ่มเป็นไปแล้วเนาะ
ผู้ใดมาอีกนี่ ฮะ
ฝนตกอีกนี่
โอ้ จอยเล่นเจอจอย
ก็เลยว่าเพจศึกษาอยู่
เอ้า บ่ เมนูแกงหน่อไม้ส้มฝากไว้ส่ำนี้ซะก่อน ผู้ใดมาอีก ไอ้จอยเล่นเจอ ฮะ กินข้าวไปนี่
โอ้แล้วเนี่ย มาหารบกวนเพื่อนตารางอยู่
บ่ เดี๋ยว
แล้ว แล้ว
ถ้าอ้ายกุ้งก่อนแล้ว เจ้าของเฮียนเขาบ่ทันมาก็กินบ่ได้เด้
ถอน
เอ้า ฝากไว้ซะก่อนเด้อพี่น้องเด้อ พ้อกันคลิปนี้
ฝนตก ฝนตก
เออ พ้อกันคลิปหน้า คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ซะก่อน ขอบคุณหลายๆ ครับ